เก่งน้อยก็ลาออกจากงานแหละเก่งน้อยค่ะ
ลาแหละ เอาเพิ่นคือบ่บอกแม่ จะทำมาหากินไปสองมัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มากับเจ้าแม่นะครับผมมื้อนี้ได้เมนูอย่างไรครับแม่
โอ้ยแม่แกงไก่เด้อลูกแกงไก่บ้านใส่หวายโอ้ยมาไว้ซ้อหมักแตงบักหำแม่ได้แลกอยากอันนี้
นี่นะครับพี่น้องเป็นซ่าแตงไทยนะครับผมนี่ เป็นซ่าแบบสูตรโบราณเอาหมักแตงไทยมาซ่านะครับ นะเอาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นหมักแตงไทยเพิ่นกำลังเหิมๆบ่แม่ที่เฮามาซ่าครับ
เออกำลังเฮิมๆลูกมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ เด้อบักหามเก่งน้อย
นี่ครับพี่น้องแกงไก่ใส่หวายครับ
อืม
แซ่บแท้ๆได้ หวายเป็นหวายแม่ปลูกเอง
ซ่าหมักแตงกระแซบได้บ่หำ อื้อหือกินเด้อนี่ หลายเท่าเด้อ
แม่ไม่ใช่
<laughs> ต้มในก่อเฮาแล้วบ่หำ
ใหญ่คักเนาะ
อืมหวานเท่าแล้วบ่หำ
นะครับ หน่อไม้ออก ในดิน
พี่น้องลูกหลานรุ่นใหม่จัก มันจักกินจักบ่แม่วะ ซาแตง แซ่บเด้อพี่น้อง
เป็นซ่าแตงไทยนะครับ
สวสว นุ่มแขวเด้อลูก
แซ่บ จะหอมพร้อมครับ อืม ซั่วเพิ่นว่าบางคนบ้านเฮาซ่า
อืมใจมาหำหวายตอนบักใหญ่ๆเลย
แม่น
อีแม่แล้วคิดอยาก
ซาแตงไทยมันแซ่บครับผู้เฒ่ามาก มันจะหอมนุ่ม แซ่บครับ
อืมคือหลายครับลูก
บ่ค่อยมีไผเฮ็ดกินนะครับ <laughs> มันเป็นสูตรโบราณเพิ่น กับข้าวคนตะกี้เพิ่นครับ เอียงเข้ามาไหม
ถึงอยู่
เอียงเข้ามาวะครับ เอียงเข้ามาหาเฮาพี่ อืม อืม โอ้โหหวาย <laughs> เบิ่งครับ อ้าว งามครับ
ตอนเฮาอีหยังเนี่ยเนาะลูก
คนกินดีหวายครับ
ขมอยู่บ่ฮัม
พอดี
ซด
อืม นี่แม่ต้องเอาเนี่ย ตับ
ไว้ให้ไรลูก
เนื้อผลอ่อนครับ แม่ก็ถอนแข้วแล้วครับ
<laughs> ต้องถามว่าเบิดจักเล่ม ปีนี้เบิดสี่เล่มแต่หัวมัน
บ่ดี
เขาสิเศร้าเลยแหละบัดนี้เขาสิเบิดแล้ว
ปีนี้ถอนบ่สี่เล่มนะแม่วะครับ บ่ดีเนาะแม่
หมอว่าให้ไปใส่ฟันปลอมบ่ดีเลย คุณหมอว่าใส่ฟันปลอมเพิ่น
อืม แตงไทยครับ ซั่วแตงไทยคุณเนาะ บินต่ำก็หลายหลายเนาะแม่เนาะ
อือ จักมาแต่ไสเบิ่งสิบ่แม่นน้ำมะม่วงแล้ว
เนาะ ใครก็ว่าอันนี้คือการเบิดครับ จะมาแต่ทางไหน
อันนี้แม่ว่าเขาสิหวานแซ่บ มันหน่อตำหน่อดิน
หวาน มามาครับพี่น้องเออ อืม หวานเอามาไหมอืม
มากินแล้ว คืนนี้ มาต้มสุกแล้วมาละกิน
กินกับแจ่วกะปิกับแซ่บครับ อืม อืม ใกล้บ้านแล้วนี่ครับ
กินได้บ่ เปื่อยอยู่บ่ ซาแตงแซ่บเนาะหำเนาะ
ครับ
มันหอม
มันหอมครับหอมแล้วก็หวาน อืม ปลาแตงไทยครับ ใส่ใบขิงพร้อมนะครับ ปลาแตงเนี่ย
ใบขิงหอมบัวผักแพรวลูก
ครับ
ลมสิพัดเข้าแม่
คันมีนี่อย่าขาดใบขิงครับใบสดนะครับ จะเข้ากันแห้งครับ โอ้ยหวาย งามครับ ปลูกแต่งามมาดีครับช่วงยามฝนเนี่ย
แม่ใส่หกเจ็ดหน่อหนึ่งได้ยังได้บักหลาย
อืม แกงไก่ใส่หวายครับพี่น้อง
ของโปรดเก้งน้อยได้นะ
บ่
อืม เป็นของโปรดพุ่นนะ แต่อยากมาเด้อสิอีแม่สิแกงให้กิน เพิ่นบ่มาบ่หยุดปีนี้
เก่งน้อยบ่ครับ
อืม กายนี้เข้าพรรษาได้เพิ่นมา
อืม เก่งน้อยก็ลาออกจากงานแหละเก่งน้อยค่ะ
ลาแหละ เอาเพิ่นคือบ่บอกแม่ แต่ทำมาหากินไปสังมัน
ลาออกดีได้ครับ
อ้าว
ผมไม่ได้บอกแม่บ่ครับ
บ่บ่บ่ลูกเขาบ่บอกให้แม่ เพิ่นย้านแม่คิดนำบ่ ลาออกก็มากรีดยาง
เออ บุญไปวาสนามันเนาะ
อืมจะไปทำมาหากินไปซังแม่ว่าบัดนี้เรียนจบแล้วก็สิลาออก ดำนาช่วยแม่เท่านั้นแหละ
แข่งยังแข่งได้เขาว่า แข่งบุญแข่งวาสนาบ่ได้อะ
เพิ่นมีปัญหาบ่เนาะลูกเนาะ มีปัญหาบ่บ่เว้าให้แม่ฟัง ลาออกก็มามาอยู่บ้านน่ะ เป็นหยังดอก อืมแม่อยากใส่เพชรโพดเนี่ยหรือแม่อันอันนั้นบ่
<laughs> ก็บ่ผิดปานใด แม่เร่งโพด
บอกอันแข้วแม่มันยังบ่ดีคักเนาะเฮาก็สองมื้อเนาะ แผลมันยังบ่ดีคัก สองมื้อสามมื้อนี้
อืม ยังแสบยังร้อนอยู่เลยครับ
อืม
แม่ก็อย่าเพิ่งกินหลาย
มันก็เลยคือมัน คือมันเผ็ดมันกินได้ส่ำนี้สาธุแล้ว นั่นแหละแม่จังบ่อยากกินนำบังหำน่ะ ตอนยังบ่ถอนพัดเจ็บมันหลายเล่มเด้มันก็เลยเป็นอัน ปวดต่อเนื่องเลยเอาเล่มหนึ่งออกพัดเจ็บเล่มหนึ่ง เจ็บกว่าสิถอนได้แต่ละเล่ม ความดันประสูงคุณหมอพัดบ่อยากถอนมันอันตรายสำหรับ คนป่วยเนาะคนไข้
อืม
แม่นับเบิ่งรถเออใช้เวลาอยู่นำแข้วปีนี้เจ็บแข้วปีนี้ ครึ่งปี
สี่เล่ม
อืม
สี่เล่มครึ่งปี
แม่น เริ่มจากไปอุดแหละ เริ่มจากบ่หำพาไปอุดไปหยังมามันบ่พอสิดีว่านะ
พอดีไปถอนตัวที่ไปอุดนะครับ เราอายุหลายรากฟันเราเหมือนกับว่า มันเล่มนั้นไปเล่มนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น กับอีกอย่าง คนแบบ คน แนวรุ่นซุมแม่ผัดบ่ค่อยใส่ใจสุขภาพแนวนี้ปานใดเนาะทีแรกน่ะมันเป็นทีแรกผัด
บ่ได้ไปหา
ผัดบ่ไปหาหมอเสยเอาจนเอาจนมันเจ็บไปบ่เป็นผู้เฒ่าบ้านเฮา
มันเป็นมันหยังบัดหาสำลงสำลีใส่ยาเอาอุดลงไปได้แค่เนาะ
แม่น
พอบรรเทาการปวดพอมันหายปวดแล้วก็เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ไปหาหมอแนวนั้นนะครับ
มันเฮารู้เท่าบ่ถึงการเด้ลูกที่ไหนได้มันก็ลุกลามไป
อืม อืม
ซีกอื่นเรื่อย อยู่แล้วได้บ่หำซังมั่ง
อิ่มเอามาคัก
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
กินอีกแน่น่ะตอนนี้
เอาเนาะ
อืม
อืม อืม
แกงตั้งใจแกงให้กินได้
อืม ครับ อืม อิ่มแล้วแม่นะ
อิ่มแล้ว เพิ่นยะ
<laughs> เอา
ลุยเป็นลุยแม่กระทรวงเลย
ขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงแล้วก็แม่บ่าวแดงนะครับผมมาโดยตลอดคลิปนี้แม่จะว่าอย่างกับพี่กับน้องอยู่บ่
อ้าว บ่เว้าดอกลูกแม่ยังเผ็ดอยู่ <laughs>
บ่ อ่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมบ่าวแดงอ่ะขอพี่น้อง อ่าประสบความสำเร็จนะครับผมมีแต่ความสุขนะครับผมในหน้าที่การงานเช่นกันนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่อ่าคอมเมนต์แม่บ่าวแดงน่ารักนะครับผมแม่พูดเพราะแม่เป็นคนใจดีนะครับผมขอบคุณแทนแม่หลายๆนะครับพี่น้องบางเทื่อพี่น้องคอมเมนต์หลายๆบ่าวแดงก็อาจจะตอบบ่ทันบ่าวแดงก็ถือโอกาสขอบคุณแทนพี่แทนน้องทุกคอมเมนต์นะครับผมตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผม อ่ะขอให้พี่น้องนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับผมนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับผมให้เงินแสนให้เงินล้านเข้ามาแทนที่นะครับผมแบมือก็ได้แก้วมณีโชติโทษให้ ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ